มาดูการบวกลบจำนวนเต็มกันนะครับผม วิธีการนะครับให้เราดูเครื่องหมายหน้าตัวเลขนะครับถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ให้เอามารวมกันนะครับ เครื่องหมายต่างกันให้หักล้างกันแล้วก็คำตอบให้ตอบตามเครื่องหมายที่มีค่ามากนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยครับอันแรกนะครับ สี่บวกห้า สี่บวกห้าอันนี้ง่ายๆครับได้เก้าครับผม เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับ กรณีที่เป็นตัวเลขที่ไม่มีเครื่องหมายข้างหน้าหมายความว่าเป็นบวกนะครับผม อ่ะดูตัวอย่างต่อไปครับอันนี้ ลบสามลบเจ็ด ลบเหมือนกันครับ ลบเหมือนกันเอามารวมกันก็คือสามบวกเจ็ดได้สิบนั่นเอง ก็คือเป็นลบสิบนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับเพราะว่า ลบทั้งสองตัวนะครับผมต่อไปนะครับ ลบหกบวกสอง อันเนี้ยลบหกบวกสองเครื่องหมายต่างกันเอามาหักล้างกันครับเพราะฉะนั้น หกกับสองเอามาหักล้างกันก็คือลบกันนั่นแหละอ่ะ หักล้างกันก็จะเหลือสี่ อันนี้ได้สี่ครับ คำตอบ ตอบตามเครื่องหมายที่มาก เลขหกมีมากกว่าสอง นะครับเลขหกเป็นเครื่องหมายลบดังนั้นอันนี้จึงตอบเป็นลบนั่นเองนะครับผม ได้ลบสี่นะครับ ต่อไปนะครับ ลบแปดลบหนึ่ง ลบเหมือนกันเอามารวมกันก็จะได้เก้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ลบเก้าครับเพราะว่าเป็นเครื่องหมายลบ ต่อไปนะครับ ลบเก้าบวกห้า เครื่องหมายต่างกันเอามาหักล้างกันนะครับผม เก้ากับห้าหักล้างกันเหลือสี่นั่นเองก็คือมาลบกันนั่นแหละนะครับเหลือสี่ ตอบตามเครื่องหมายที่มากนี่ครับเครื่องหมายลบมีมากกว่าเพราะฉะนั้นตอบเป็นลบนั่นเองนะครับ ได้ลบสี่นะครับต่อไปนะครับ อันนี้ ห้ากับลบสามนะครับ ห้าอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ไม่มีเครื่องหมายข้างหน้าแสดงว่าเป็นเครื่องหมายบวกดังนั้น ห้ากับลบสามบวกกับลบเครื่องหมายต่างกันเอามาหักล้างกันครับห้ากับสามหักล้างกันเหลือสองครับผม โอเคนะครับ